ต้องบอกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มีการถ่ายภาพหมู่หน้างานศพแห่งหนึ่ง
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันมีอะไรแปลกๆติดมาในรูปด้วยไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะที่วงเอาไว้เขาเชื่อกันว่าเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณ
เฮ้ย
แล้วก็ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลนะ
เหมือนมือป่ะน้องเมยแขนนะ
เออคือ สีเขาไม่เหมือนกับคนที่ถ่ายรูปไง
ฮะ
คือเพื่อนๆของผู้เสียชีวิตเขาถ่ายภาพหมู่หน้าโรงศพแล้วก็สังเกตเห็นช่วงแขนของใครบางคนโผล่มาอยู่ในรูปแต่อยู่ในลักษณะที่มันไม่เหมือนผิดธรรมชาติอะเนาะ
ครับ
ซึ่งแต่ละคนเขาก็ยืนยันว่านี่ไม่ใช่แขนของตัวเองและเชื่อกันว่าน่าจะเป็นแขนของผู้เสียชีวิตที่ปรากฏได้เห็นเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามนะคะที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามเก้าทับหนึ่ง
ครับ
หมู่ สิบเอ็ด อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตก็คือคุณจิรวัฒน์อายุ สิบเจ็ด ปี ประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักตกข้างทาง
อ๋อ
เนื่องจากตกใจเพราะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวหาว่าเป็นเด็กแว้น
ครับ เออ
แล้วก็มีการไล่กวดกันกว่า สิบ กิโลเมตร แล้วก็เสียหลักได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนเสียชีวิตในเวลาต่อมา
โอ้โฮ
ซึ่งลูกพี่ลูกน้องของนายจิรวัฒน์ผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยว่าภาพถ่ายที่ถ่ายติดแขนวิญญาณเป็นจุดที่อาบน้ำศพพอดีเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเขาเล่ากันหน่อยค่ะ
ครับ
เฉพาะภาพก็พอเห็นรูปครั้งแรกเราคิดว่า น่าจะใช่ เพราะว่าทุกคนถ่ายจุดเดียวกันมันไม่มี
อืม
มีเฉพาะภาพที่ว่าเพื่อนเพื่อนน้องถ่าย แล้วก็มีชุดเดียวเลยที่ว่ามี
นอกนั้นคนอื่นที่ถ่ายก็คือไม่ไม่มี
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีของไม่มีอะไรตั้งอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่มีไม่มีตรงนั้นไม่มี เพราะดูแล้วขาคนก็ไม่สามารถมาพาดตรงนั้นได้
อืม
เพราะเขานั่งคุกเข่ากันหมดทุกคน ขามันไปข้างหลัง
คือที่ตรงนั้นเป็นที่รดน้ำศพของน้องด้วย
ใช่ครับ ตอนช่วงเย็นนะรดน้ำศพตรงนี้เลย แล้วก็แขนน้องก็ออกมาแบบนั้นเลย
ออกมาลักษณะแบบนั้นเลย
ใช่ครับ
เรื่องนี้ทางญาติของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ครับ
แต่ก็อยากให้มาช่วยรับผิดชอบหน่อย อย่างน้อยมาจัดงานส่งงานศพแล้วกันนะเออ
ครับ โอ้ นี้ขับไล่กันเป็น สิบ กิโลนะ คือแบบเนี้ยเป็นตายแบบไม่ได้บอก
ค่ะ
ไม่ได้กล่าว ไม่ได้ลา ไม่ได้สั่ง ไม่ได้เสียนะ แล้วเหตุการณ์แบบนี้ก็มักจะเกิดขึ้นนะ กับคนที่ตายในลักษณะนี้นะฮะ
อา
เหมือนแบบจิตยังคงเป็นห่วงไง
ค่ะ เหมือนเขายังไม่รู้เนาะเออ
เออ อย่างเงี้ยที่ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ